สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครอบครัวผู้พิการร้องค่าไฟแพงเท่าตัวเจ้าหน้าที่แจ้งสาเหตุเผยทำเรื่องผ่อนชำระได้เมื่อวันที่เก้าตุลาคมนางติ่งเขตแวงควงอายุหกสิบเจ็ดปีป้าพิการทางการเคลื่อนไหวชาวตำบลหนองตะครองอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์มีอาชีพเก็บผักขายอาศัยอยู่กับสามีที่ป่วยเป็นโรคหัวใจความดันเบาหวานทำงานไม่ได้และลูกชายพิการตาบอดนำบิลค่าไฟที่ถูกเรียกเก็บแพงกว่าปกติเท่าตัวออกมาร้องขอความเป็นธรรมหลังต้องจ่ายค่าไฟแพงมานานถึงสี่เดือนเฉลี่ยเดือนละกว่า หนึ่งพัน บาทจากที่ก่อนหน้านั้นจะจ่ายค่าไฟอยู่เฉลี่ยเดือนละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนางติ่งเผยว่าเคยไปแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้มาตรวจสอบแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มาตรวจสอบให้จึงต้องรับสภาพชำระค่าไฟที่แพงขึ้นจากปกติมานานถึงสี่เดือนกระทั่งเดือนแปดและเดือนเก้าเจ้าหน้าที่ให้แจ้งว่าให้ชะลอการชำระค่าไฟไว้ก่อนแต่จู่ๆกลับมีบิลเรียกเก็บค่าไฟทั้งเดือนแปดและเดือนเก้ามาสองเดือนซ้อนกันรวมเป็นเงินที่ต้องชำระ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์ทั้งที่ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าไฟที่แพงขึ้นเกิดจากสาเหตุอะไรอีกทั้งครอบครัวก็มีแต่คนพิการมีเพียงเงินคนพิการผู้สูงอายุและตนเก็บผักขายเลี้ยงชีพเท่านั้นจึงอยากขอความเป็นธรรมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าค่าไฟที่แพงขึ้นเท่าตัวนั้นเกิดจากอะไรเพราะยืนยันว่าใช้ไฟเท่าเดิมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็มีเพียงแค่ไม่กี่อย่างไม่มีอะไรที่เพิ่มขึ้นจากเดิมแล้วหากค่าไฟที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เกิดจากการใช้ของคนในบ้านแล้วที่ต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นไปสี่เดือนคือเดือนแปดและเดือนเก้าที่เรียกเก็บมาสองเดือนซ้อนยังต้องชำระหรือไม่ด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาละหานทรายบอกว่ากรณีที่คุณป้าร้องเรียนทางเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าภายในบ้านมีกระแสไฟฟ้ารั่วลงดินจึงทำให้มีค่าไฟที่แพงขึ้นจากเดิมซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการแก้ไขให้แล้วส่วนค่าไฟเดือนแปดและเดือนเก้าเรียกเก็บต้องจ่ายตามบิลปกติหากผู้ใช้ไฟมีเหตุจำเป็นไม่สามารถชำระยอดเดียวได้สามารถไปทำเรื่องขอผ่อนชำระได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ